ก็น้อยด้วยนะครับ แล้วก็ไม่น่าตื่นเต้นคนก็ไม่ค่อยพูดถึง ทีนี้ Burger King เนี่ยเขาชอบทำอะไร weird weird ในช่วงปี สอง ปีเนี่ยนะ ปีที่แล้วเขาทำอะไรรู้ไหมครับ ถ้าใครเคยได้ยินข่าว ปีที่แล้วเนี่ยเขาทดลอง สินค้าตัวที่ดังที่สุดของเขาคือ Whopper นะ เขา ทดลองในเมืองเมืองหนึ่งคือไม่ขาย Whopper หนึ่งวัน แล้วก็แกล้งแกล้งลูกค้า แล้วก็เอากล้องวิดีโอมาจับไว้ในร้าน เวลาลูกค้าเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า เเสียใจครับ Burger King เลิกทำ Whopper แล้ว โอ้โห ลูกค้ามันด่ามัน อะไร <laughs> นะบางทีก็หยิบ บอกว่าวันนี้ไม่มี Whopper เอานี่ไปแทนแล้วเป็นแมคโดนัลล์อ่ะ นะหรือว่าเป็น <laughs> อย่างอื่น ลูกค้าก็หยิบมา มันก็บอก I want my Whopper <laughs> อะไรเงี้ย มันก็ มี action ต่างๆ แล้วเขาก็เก็บไอ้ action ต่างๆ ของคนที่ ผิดหวังในการที่ไม่ได้กินของชอบเนี่ยมา on air นะครับมาออกนะก็เป็นแคมเปญที่ประสบความสำเร็จเมื่อปีที่แล้ว ปิดในเมืองเล็กๆหนึ่งวัน นะฮะ ก็โด่งดังได้รับรางวัลพอมาปีนี้ทำอีก ปีนี้ก็เล่นเล่นกับคนใน online society นะซึ่ง online society เวลาเราเล่นพวก Facebook ใช่ไหม High Five เนี่ยเราจะ add เพื่อนอยู่ทุกวัน นะแล้วเพื่อนบางคน add มาเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเท่าไหร่หรอก นะเพราะฉะนั้น เบอร์เกอร์คิงก็ชวนนะชักชวนแบบแบบต้องขออนุญาตใช้คำนี้บอกกวนตีนมากๆเลยนะบอกว่าถ้าคุณลบชื่อเพื่อนคุณได้สิบคน มาแลก Whopper ฟรีหนึ่งอัน <laughs> นะแบบมันมากเดี๋ยวลองดูนะครับ
Burger King knew that America loved the Whopper, but wanted to prove it. So it turned to Facebook and put the love to the test. Everybody loves adding friends, but is that simply because it's fun to see your friend list pile up? Well, what if there was a way to dump friends and get rewarded for it? And what if this turned into a race to dump them before they dumped you? Meet Whopper Sacrifice. Delete ten friends and receive a free Whopper. A true moral dilemma, a telling choice. What do you love more, your friends or the Whopper? A difficult question to answer. Or was it? Almost instantly, people were sacrificing their friends for Whoppers like crazy, to the tune of two hundred thousand friends sacrificed in just over a week. And people's burning desire to dump friends for the Whopper challenged the very concept of Facebook. Instead of embracing this new marketing opportunity and the thirty-five million free media impressions it received, Facebook began limiting its functionality, ultimately forcing Burger King to take it down. Whopper Sacrifice had been sacrificed. But despite the application's short-lived activation, Burger King proved what it knew to be true, that Americans love the Whopper more than they like their friends.
Thanks for watching.
ครับคือคือมันฉลาดมากเลยแล้วมันก็ได้ได้เนี่ยคำตบท้ายมันก็จบแล้ว <laughs> เพราะว่าคนชอบกินมากกว่ามากกว่าคบเพื่อนอีกนะก็เป็นอะไรที่ที่แรงมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเวลามีสังเกตได้ว่าเวลามีไอเดีย มันช่วยประหยัดงบได้เยอะนะ เพราะฉะนั้นยามที่มี crisis เนี่ยนะครับเคี่ยวเข็นเข้าไปนะครับ ผมว่าเอเจนซี่ก็เต็มใจที่จะทำว่าให้หาไอเดียอะไรที่มันแรงๆแล้วก็ช่วยคุณประหยัดงบได้นะครับแล้วมันสนุกด้วยนะและทำให้ดีๆให้โดนกับแบรนด์จริงๆมีตัวอย่างอีกเยอะมากเลยนะครับที่ที่มันๆแล้วก็ไว้ถ้ามีโอกาสวันหลังจะค่อยๆเผยแพร่มาให้ดูอีกหลายหลายเคสด้วยกันนะวันนี้ไป I ที่สองก่อนนะครับถัดจากไอเดียเนี่ยผมว่าในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำมี crisis เนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเรา impress ลูกค้า นะครับ impress ลูกค้าด้วย service ด้วย บุคลากรของเราซึ่งเป็นสื่อโฆษณาที่ ประหยัดที่สุดเพราะว่าเราต้องจ่ายเงินเดือนเขาอยู่แล้วนะ อย่างแรกเนี่ยหลายคนเดินได้ถูกทางนะครับก็คือในเมื่อแทนที่จะไปทำ sales promotion ลดราคาสินค้าหรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลายเป็นทุ่มเท ให้ service ที่ดีขึ้น ในแง่ของความรู้สึก ผมลืมบอกไปคำหนึ่งว่าจริงๆแล้วในที่สุดแล้วนี่นะครับใน Harvard Business School เขาสรุปไว้ด้วยบอกว่าจริงๆเนี่ยยามที่มี crisis เนี่ยนะฮะ มันเป็นปัญหาเรื่อง mentality มากกว่า economy คือคือหลายคนยังมีสตังค์อยู่ในกระเป๋านะ แต่มันไม่มีอารมณ์ จะจับจ่ายนะเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้เรื่อง mentality ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องดี อย่างหนึ่งที่จะแก้ mentality เขาได้เนี่ยนะครับก็คือ offer service ที่ดีขึ้น ถ้า ใช้เงินโฆษณาน้อยลงนะก็พยายามที่จะ offer หรือว่าปรับปรุง service ในบางจุดนะฮะเช่นมี commitment กับลูกค้ามากขึ้น ในการ รับประกันนะฮะอย่างอย่าง Big C เขาก็ทำก็คือรับประกันการคืนของหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยจะเริ่มเข้ามาในช่วงที่ที่มี crisis มากขึ้น เพื่อที่จะให้ลูกค้าสบายใจที่จะซื้อเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะเจ็ดวันถ้าไม่ดีคืนของได้ ซึ่งจำนวนคนคืนจริงๆมันน้อย แต่มันเป็น commitment ที่ให้ความรู้สึกที่ที่ดีนะครับ Power Buy ก็ทำหลายคนก็ทำนะครับ หรือว่ามี warranty ที่ยาวขึ้นนะจะเห็นรถหลายยี่ห้อในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้ว ยอดขายชักไม่ค่อยออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า ค่า maintenance แพง นะก็จะมี ฟรี maintenance ที่ยาวขึ้น นะปีที่แล้วผมจำได้ จากัว นะให้ฟรี maintenance เจ็ดปี นะครับเจ็ดปีแล้วก็ดาวก็ถูกผ่อนก็น้อยนะครับแล้วผ่อนได้ยาวแถมฟรี maintenance อีกเจ็ดปีตลอดคือรู้สึกจะผ่อนได้เจ็ดปีด้วยอ่ะแล้วก็เจ็ดปีนั้นก็ฟรี maintenance cost ตลอดนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ให้ ผู้คนรู้สึกดีโดยที่บางครั้งนี่มันไม่ได้ต้องเป็นการไปลดตัว cost หรือตัวราคาของ product นึกออกไหมฮะมันเป็นการให้ความรู้สึกที่ดีในแง่ของ service อันที่สองเนี่ยถ้าพูดเรื่องสองนี่ยาวเลย เรื่อง people branding แต่ให้พูดให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าถ้าสื่อโฆษณาเราน้อยลงเนี่ยยิ่งเป็น service firm นะสื่อที่ดีที่สุดคือคนของเรา นะครับคนของเราเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ที่จุดที่ simple ที่สุดที่ผมจะเลือกขึ้นมาพูดก็คือ ในอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการ service เนี่ย จง พบและคุยกับลูกค้ามากขึ้น ให้คนของเราเนี่ยนะครับ train ให้เป็น culture ให้พบและก็พูดคุยกับลูกค้ามากขึ้น service firm หลายแห่งจะมีปัญหาคือหลบลูกค้าเพราะกลัวโดนด่า นะฮะเจอลูกค้าแล้วมันด่าแต่มีอยู่ service firm หนึ่งที่ที่ น่าจะ impress มากๆคือไม่กลัวลูกค้านะครับแล้วก็มี aim อยู่ว่าต้องพบลูกค้าวันละแสนคนอย่างน้อย พนักงานทุกคนต้องหมุนเวียนกันออกไป นะฮะ service firm นั้นชื่อ ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก มีม็อบทุกวันนะฮะออกไปพบกับลูกค้าตลอดและผู้บริหารใหญ่ๆออกไปเองเกือบตลอดอันนั้นคือเป็นจุดที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ approachable นะ สมัยที่ เริ่มม็อบใหม่ๆเนี่ยคุณซิกเว่ก็ออกไปเองคุณซิกเว่ออกไปก็เจอคุณป้าที่อุบลธานีมาถึงก็ ใส่เลยนะ รับสัญญาณไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ นะ คุณซิกเว่บอกใจเย็นๆครับกำลังพัฒนาอยู่ให้ให้คนแปลให้นะกำลังพัฒนาอยู่เดี๋ยวตรงจังหวัดนี้รับรองจะดีขึ้นแน่แต่ปรากฏว่า ปีหนึ่งยังทำไม่ได้เพราะว่าเป็นช่วงที่งบประมาณไม่พอนะอีกปีหนึ่งไปเยี่ยมเจอคุณป้าคนเดิม เดินมาใส่อีกนะไหนพ่อ <laughs> งูนอย่างนี้ นะครับ ก็เกิดอารมณ์สงสัยว่าคุณป้าแกออกจะ upset ปานนั้นแต่แกก็ยังไม่เปลี่ยนเครือข่ายนะ <laughs> นะฮะก็ อย่างน้อยคือคนไทยหลายคนเนี่ยพอได้ระบายแล้วแล้ว happy อ่ะนะแล้วรู้สึกว่าเออเจอตัวแล้วได้ด่าแล้วฉันก็สบายคุณซิกเว่ก็กลับมาเล่าให้ทุกคนฟังบอกว่าก็ happy ดีให้ให้เขาด่าซะหน่อยนะแล้วเขาก็สบายใจวันหลังพอเริ่มปรับสัญญาณได้พอไปเจอคุณป้าคนที่สามเนี่ยดีแท็กแก้ไขเรื่องสัญญาณในเขตอำเภอได้แล้วคุณป้าก็ทีนี้รักเลยยิ้มแย้มแจ่มใสมีอะไรนะครับเป็นพวก ดีแท็กไปตลอดชีวิตนะนะครับเพราะฉะนั้นการการเข้าพบลูกค้าการไม่กลัวลูกค้านี่เป็นเรื่องสำคัญที่ที่องค์กรอย่าง ดี แท็ก สร้างให้เป็น culture เลยนะฮะแล้วก็พนักงานทุกคนแม้แต่พนักงานบัญชี นะซึ่งเป็น back office ที่ไม่น่าจะเกี่ยว ไม่น่าจะต้องเจอกับลูกค้าเลย ยังเจอลูกค้าเลย เพราะเขาหมุนเวียนออกไปนะครับทุกๆวันใหม่ๆ ก็ต้องเป็นการเกณฑ์พนักงานออกไปพบลูกค้า ตอนหลังเนี่ยด้วยบรรยากาศของการออกไปพบลูกค้ามันสนุกสนานมีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยปรากฏพนักงานแย่งกัน แย่งกันไปพบลูกค้า แม้แต่เป็นพวก back office ก็ตาม ก็อยากออกไปเจอลูกค้านะครับแล้วไม่กลัวโดนลูกค้าด่า อันนี้เป็น culture ที่ดี แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของของสิ่งที่เราเรียกว่า people branding นะอันที่สามก็คืออย่าอย่าสนใจลูกค้าผู้ใช้สินค้าเพียงอย่างเดียว อย่าลืมว่า